สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แป้งร่ำก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีแฟนๆนะคะ ถามมานะคะ คำถามแรกนะคะ พี่กิ๊กสุรีนะคะ ถามว่า ผลงานเพลงใหม่ที่กำลังจะออกมามี featuring กับนักร้องท่านอื่นอีกไหมใช่ไหมคะ มีค่ะ เพลงที่จะ featuring ต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงที่ featuring กับพี่พีฮอตนั่นเองนะคะ
ข้อหนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ
ต่อไปนะคะ พี่หญิงตะวันนะคะ แป้งร่ำชอบไปเที่ยวที่ไหนที่สุด เพราะอะไรถึงชอบไปที่นั่นใช่ไหมคะ ถ้าชอบใช่ไหมคะ แป้งร่ำชอบไปภาคเหนือนะคะ ชอบไปที่แบบว่าเย็นๆแล้วมีภูเขาต้นไม้เยอะๆนะคะ มันมองแล้วสบายตาดีค่ะ แล้วก็คุณหน่อยภาวินีนะคะ ว่างจากการร้องเพลงแป้งร่ำชอบทำอะไรคะ ว่างจากการร้องเพลงนะคะ แป้งร่ำก็ชอบดูหนังหรือไม่ก็ไปฟังเพลงแล้วก็ช้อปปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องนุ่นวุ่นวายนะคะ ถามว่าพี่แป้งร่ำมีวิธีการดูแลตัวเองหรือคุมน้ำหนักยังไงบ้างคะ ก็พี่แป้งร่ำก็มีการดูแลตัวเองในเรื่องของการคุมน้ำหนักนะคะ ในการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องแบบลดหุ่นเนี่ย เราก็จะไม่กินข้าวเย็นนะคะ จะกินเป็นนมแทนนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าน้ำหนักไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากินข้าวจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ คุณเขตอิสระนะคะ บอกว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดครับ แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบเป็นยังไง <laughs> ก็ถามว่าตอนนี้โสดไหมก็จริงๆแล้วก็มีคุยบ้างนะคะ สเปคผู้ชายจริงๆก็เมื่อก่อนก็คิดว่าเป็นคนสเปคเยอะอยู่ แต่พอมาในปัจจุบันนะคะ ก็คิดว่าให้ดูแลเรารักเราคนเดียว แล้วก็ไม่เจ้าชู้ แป้งร่ำถึงจะชอบค่ะ
พี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่
สำหรับใครที่อยากถามคำถามแป้งร่ำนะคะ ถามมาได้เลยนะคะที่แฟนเพจแฟนทีวีนะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งร่ำจะมาตอบให้นะคะ บ๊ายบาย
ข้อหนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ